สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยาสมินพุทธิสาค่ะ มาจากโรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองค่ะ
สวัสดีครับกับผมชื่อนายสรณพัฒน์พัชเจริญสุขนะครับ มาจากวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองครับครับ ชื่อโครงการจัดการศึกษาทวิภาคีในสถานประกอบการนะครับ ของสภาอุตสาหกรรม เพื่อสนับสนุนโครงการกองทุนการศึกษานะครับ เป็นรูปแบบของการฝึกงานนะครับ ในสถานประกอบการที่ชื่อว่า The Pizza Company ครับได้ฝึกในการทำพิซซ่านะครับ การ ทำหน้าพิซซ่าครับ แล้วก็ บริการลูกค้าครับ
ก็ได้ฝึกการทำต่างๆที่ไม่เคยทำนะคะ เช่น การทำหน้าพิซซ่า การทำความสะอาดโต๊ะเครื่องแป้งหรืออะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับ ไมเนอร์ที่เขาสอนให้เราทำเป็นนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ไม่เคยทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอได้มาฝึกงานกับโครงการนี้ก็ทำให้เราเป็นคนขยันอดทนมากขึ้นค่ะ อยากจะเชิญชวนนะคะ โรงเรียนอื่นๆ แล้วก็วิทยาลัยนะคะต่างๆนะคะ มาเข้าร่วมโครงการ The Minor Food Group นะคะ ชื่อโครงการ จัดการศึกษาทวิภาคีค่ะ ก็เป็นการฝึกความสามารถความอดทนของเรานะคะทำให้เรามีความอดทนมากขึ้นค่ะ
ก่อนนี้คือนิสัยคือจะแตกต่างกับ ก่อนการมาฝึกงานมากครับ เพราะว่าก่อนที่มาฝึกงานคือแต่ละคนทั้งเพื่อนนะทั้งตัวผมนะครับ นิสัยก็จะแบบอย่างการใช้เงินนะครับ คือจะใช้จ่ายเปลืองมากครับไม่เพราะว่ายังไม่รู้ครับว่าเงินมันหายากขนาดไหนครับพอได้มาทำงานในสถานประกอบการนี้นะครับ ก็คือมันทำให้พวกเราได้รู้นะครับ ว่าเงินแต่ละบาทหายากแค่ไหนนะครับ ก็คือแบบเวลาที่พวกเราจะใช้เงินทุกครั้งนะครับ ก็คือ คิดก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ เพื่อไม่ ได้รู้จากการประหยัดนะครับ
ก็ก่อนหน้านั้นนะคะ ก่อนที่จะได้มาเข้าฝึกโครงการนี้นะคะ หนูก็เป็นคนที่ใช้เงินเก่งมาก คือไม่รู้จักคุณค่าของเงิน เพราะว่าไม่ได้หาเงินเองค่ะ เป็นพ่อแม่หาให้นะคะ เราก็จะใช้เงินเปลืองไม่ว่าจะซื้อเสื้อผ้าหรือซื้อของแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อเครื่องสำอางหรือเงินไปโรงเรียนนะคะ ก็จะได้ไปแบบเยอะมาก เพราะว่าจะบอกกับพ่อแม่ว่าไม่พออย่างเงี้ยค่ะ พอได้มาฝึก โครงการนี้นะคะทำให้เรารู้ว่าทุกบาทนะคะ มีค่าค่ะ แล้วก็กว่าจะหามาได้แต่ละบาทเหนื่อยมากค่ะ เพราะว่า เราต้องเจอผู้คนมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนค่ะ เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับการบริการนะคะ ลูกค้าต้องสำคัญค่ะ แล้วเราต้องเอาใจลูกค้านะคะ การที่เราจะหยุดงาน หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราขาดรายได้ค่ะ ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาฝึกงานกับที่ Minor Group ซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่มากซึ่งโอกาสคนที่จะมาเนี่ยอยากมาเยอะมากแต่โอกาส น้อยมาก
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Minor Group ค่ะ แล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาฝึกงาน ในครั้งนี้ เพราะว่า มันทำให้นิสัยเปลี่ยนไปมากค่ะจากตั้งแต่ก่อนฝึกงานจนหลังฝึกงานค่ะ กลายเป็นคนที่แบบว่ามีความอดทนมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เมื่อก่อนจะไม่ค่อยมีความอดทนค่ะ เป็นคนใจร้อน แต่พอมาได้ฝึกงานที่ Minor นะคะ มาทำงานพิซซ่าค่ะ มีความอดทนมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาฝึกงานดูหรือว่าลองมาทำงานเกี่ยวกับ Minor Food Group ดูค่ะ
ครับ
การทำงานในช่วงการหาเงินในช่วงที่เราขนาดเนี้ยคิดว่ามีความเหมาะสมไหม
ผมว่าก็มีความเหมาะสมนะครับถ้าเป็นอยู่ในช่วงที่เราปิดภาคเรียนหรือว่าเวลาว่างครับก็คือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าจะได้เป็นการช่วยลดภาระทางครอบครัวครับคือในการที่แบบเราอยากได้อะไรอะครับคือไม่ต้องขอพ่อแม่คือเราหาได้เองครับ
อ่ะอยากจะให้เชิญชวนให้เพื่อนๆที่ใช้เวลาว่างไม่เป็นประโยชน์ไปเล่นเกมไปเป็นแว้นอะไรเงี้ยอยากให้
ครับก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ว่างนะครับหรือว่าเอาเวลาจากการเล่นเกมนะครับหันมาทำงานหรือว่า หาประสบการณ์ที่ดีนะครับจากการทำงานนี้นะครับเพราะว่ามันทำให้เรามีความอดทนมี ความสามารถนะครับแล้วก็ เป็นการช่วยลดภาระทางครอบครัวได้อีกครับ
หนู จะฝากอะไรไปถึงพี่ๆน้องๆที่ยังใช้เวลาว่างไม่เป็นประโยชน์
ก็ อยากจะฝากถึงพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ยังใช้เวลาว่างไม่เป็นประโยชน์นะคะ ก็อยากจะให้เชิญชวนมาทำงานรายได้เสริมนะคะ ก็เสาร์อาทิตย์ก็ได้หรือว่าช่วงปิดเทอมก็ได้ค่ะ เพราะว่า เวลาเราที่เราไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เวลาในการแบบว่าเล่นเกมหรือว่าไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะใช้เงินคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ใช้เงินของตัวเอง เราลองมารู้จักคุณค่าของเงินดูค่ะ
ที่เราทำร่วมกับ โรงเรียนอาชีววิทยาลัยมหาวิทยาลัยต่างๆ ซึ่งปัจจุบันเราได้มี แนวร่วมที่เข้ามาช่วยกันพัฒนาบุคลากรของประเทศมากกว่า100โรงเรียน นะครับ และ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่
กสิกรมงคลจากฝ่ายปฏิบัติการ บริษัท เดอะไมเนอร์ฟู้ดกรุ๊ปจำกัด
แทนลูกศิษย์ผมอย่างมาก ที่ไมเนอร์ให้โอกาสพวกเขา ผมเล่ากับ คุณสุกิจเมื่อสักครู่นี้ก่อน
ทวิภาคี ในสถานประกอบการ โครงการพระราชดำริ รุ่นที่ 1 วันนี้นะคะ โครงการนี้เป็น
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับมองกล้องนะครับ 1 2 3
พรแก้วประดับ 13 นางสาวสิรินาถคงอุตสา 14 นางสาวน้ำฝนชูรัตน์ 15 นางสาววันสิริกวันทัศน์ นายสรัญพัฒน์พาวเจริญสุข 18 นายทักษิณ 20 นายณภัทรสินทราพัชระ 21 นายทศพลไวยบุรี 23 นายรัฐพงษ์หอมอิน 24 นายธัญญะอัครจน
พวกผมขอขอบพระคุณคณะผู้บริหารและทีมงานทุกๆฝ่าย ที่ได้รับพวกผมเข้ามาฝึกงานในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นการทำงานครั้งแรกของพวกผมก็ตาม พวกผมได้ใส่ใจทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ พวกผมมีความสุข มีใจรัก และชอบในงานที่ได้ทำนะครับ สิ่งที่ผมภาคภูมิใจในวันนี้คือได้รับใบผ่านงานจากครอบครัวไมเนอร์นะครับ สุดท้ายนี้พวกผมขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หากมีโอกาสที่ดี พวกผมจะขอกลับมาเป็นส่วนหนึ่ง ในบริษัทแห่งนี้อีกครับ ขอบคุณครับ
รบกวนเดินหน้าอีกนิดนึงครับ โอเคครับ คนละเส้น พร้อมนะครับผมหนึ่งสองสามมองกล้องนี้ก่อนนะครับ
เตรียมเป็นทุกคนนะคะผัดกันถักค่ะ
ข้างหลังเขา
โอเคน้องมาฝั่งนี้คนนึงก็ได้ค่ะ โอเคน้องผู้ชายก็ได้ครับ
คือ ยังอยากจะให้โรงเรียนเหล่านี้เนี่ยพัฒนาขึ้นเท่านั้นเองว่าจะทำอย่างไร
อย่างนี้เรามีการปรับ KPI ไหมคะแทนที่จะไปวัดตัวปริมาณ นักศึกษาที่เข้ามาวัดตัวคุณภาพของเด็กมีการปรับ
คือส่วนหนึ่งคือทำไมเราถึงรับปีสอง ผมได้คุยกับท่าน พลเอกผู้ชงตอนนี้ท่านบวชอยู่นะครับที่เขาเป็นท่านเป็นเลขาของท่านองคมนตรี พลเอกผู้ชง
จบไปแล้วนะจบหลักสูตรไปแล้วแต่เขาก็ยังทำงานกับเราต่อ ขอทำเป็นพาร์ทไทม์ต่อ
อืม
แม้ทั้งบุคลิกภาพเนี่ยก่อนหน้านี้ before คนละเรื่องเลย
ค่ะ
พร้อมที่จะตีได้ตลอดเวลาต้องบอกจริงๆเห็นตอนแรกก็ตกใจโอ้ยตายพร้อมที่จะตีได้ตลอดเวลา
แม้จะเป็นผู้หญิงเยอะๆเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะผู้หญิงที่ผอ.บอกว่าแบบ
ใช่
สามารถที่จะลุยได้ตลอดค่ะไม่มีเดินเรียบร้อยค่ะเดินถกกระโปรงมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาอยู่กับเราเนี่ยจริงๆแล้วเด็กพวกนี้ขอแค่มีคนดูแล
อืม ค่ะ
เข้าใจเขา สนใจเขา
อืม
ใกล้ชิดเขาเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนณตอนนี้คือทุกคนเปลี่ยนเราเอาจนเปลี่ยนให้ได้ทุกคนนะคะ
8 ถึง 10 ชั่วโมงต่อวันนะคะ 5 วันต่ออาทิตย์มากกว่าอยู่กับโรงเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เด็กได้มี 3 โอกาสจากครอบครัวจากโรงเรียน แล้วก็จากที่ทำงานนะคะ แล้วก็การปลูกฝังเด็กวินัยแต่เขาปฏิบัติทุกวันและโดนตรวจเช็ค เพราะฉะนั้นการปลูกฝังวินัยคือการที่มีคนมาจ้ำจี้จ้ำไช นะคะ ซึ่งวินัยในที่ทำงานเนี่ยมันอาจจะนอกเหนือจากหลักสูตร อาจจะนอกเหนือจากความคาดหวังของผู้ปกครอง แต่เป็นวินัยในการใช้ชีวิต ความเป็นตัวตนอย่างเรื่อง มาปั๊บเนี่ย grooming นะคะ การยิ้มแย้มแจ่มใส การพูดจาที่ดีกับเพื่อนฝูง แล้วก็หัวหน้าก็จ้ำจี้จ้ำไช ทั้งหัวหน้าทั้งน้องไม่ทราบหรอกค่ะ แต่ในที่สุดมันคือการปลูกฝังวินัย นะคะ แล้วก็ทำให้เขาเข้าใจ คือประพฤติด้วย แล้วมีความเข้าใจด้วย ถ้าเขาอยู่กับเราได้นานๆเนี่ย พอเขาเป็นผู้จัดการร้านเนี่ยนะคะ เขาจะมีความคาดหวัง พอเขามีความคาดหวังเขาก็จะไปส่งต่อ พฤติกรรมตัวนี้ให้กับเด็กรุ่นใหม่มานะคะ เพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่า สถานที่ทำงานในระดับใหญ่ๆนะคะ ที่เราชื่นชมมากๆคือบริษัทญี่ปุ่น เขาปลูกฝังวินัยอะค่ะแล้วเขาทำแบบปลูกฝังไม่ใช่แค่สั่งสอน ค่ะ
ระยะเวลาเป็นแผนสั้นระยะสั้นระยะยาวยังไงคะคุณ
ก็เป็น คือเรามีแผนงานใน คือจริงๆแอบโชว์นิดนึงว่ามันมีคล้ายๆเป็นพีระมิดอย่างเงี้ยเลยนะคะว่าเรามองการสร้างคนเนี่ยไม่ใช่ตั้งแต่ ไม่ใช่เฉพาะ management ไม่ใช่เฉพาะพนักงานแต่ลงไปถึงรากหญ้า ดังนั้นเนี่ยไอ้พีระมิดของเราเนี่ยไล่ขึ้นมาตั้งแต่ prepare วางรากฐานให้ดี ตั้งแต่การที่เรามีให้ทุนการศึกษา ไปช่วยสร้างโรงเรียน ไปช่วยพัฒนาคนในด้านต่างๆ โดยที่เราจะโฟกัสเยอะๆก็จะเป็นเรื่องเด็กและเยาวชนนะคะ ในส่วนนั้นพอขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพแล้วก็พัฒนา ทักษะละตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกเรื่องอย่าง MOU ที่เราทำโครงการทวิภาคีโครงการในพระราชดำริ
จ้างเด็กพาร์ทไทม์
แล้วก็การจ้างเด็กพาร์ทไทม์ตรงนี้คือเราเอา เด็กที่ อาจจะขาดโอกาสหรือว่ายังไม่ได้มีโอกาสมากที่สุดเนี่ยเข้ามาในระบบของเรา และอย่างที่ คุณปัทมาวลัยเรียนก็คือว่า เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับเขา การที่เด็กเข้ามาอยู่ในระบบของเราได้มีการพัฒนาทางด้าน maturity มีเงินใช้แล้วก็มีความภาคภูมิใจกับตัวเองเนี่ย
มี skill ใหม่ๆขึ้นมา
มัน มีการพัฒนาทั้งทักษะทั้งความภาคภูมิใจ เราก็เชื่อว่ามันจะ เป็นผลดีกับสังคมนะคะพอเข้ามาตรงในระบบนี้แล้วเนี่ย โอกาสการทำงานเขามากขึ้นแล้วเขาเป็นคนที่มีทักษะ ไปไหนก็มีคนรับเราก็รับอยู่แล้วเป็นคนที่เราเองก็ถือว่า win-win เพราะว่าเด็กนักเรียนเรา groom ขึ้นมากับมือเข้าใจระบบงานของเรากับมือ
ก็นะอยากฝากอะไรไปถึงผู้บริโภคบ้างครับในฐานะที่เราเป็น เจ้าแห่งอาหาร ระดับประเทศ
โอ้ ผู้บริโภค
ภาพรวมอะว่า
ก็อยากจะให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจนะคะที่สำคัญคือ อยากให้ผู้บริโภคทุกท่านเนี่ย มีความมั่นใจ ในเศรษฐกิจและเสถียรภาพของประเทศ นะคะแล้วก็บริโภคกันต่อไป อย่าหยุดบริโภคนะคะเพราะว่าความมั่นคงของประเทศความมั่งคั่งของประเทศและความมั่งคั่งของตัวเองเนี่ยเกิดจากการที่เรานะคะ เขาเรียกว่า consume คือบริโภคมากๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องระวังไม่ต้องตุน
บริโภค
นะคะแล้วก็ มามีส่วนร่วมกันในการสร้างเศรษฐกิจร่วมกัน นะคะเพราะบางครั้งเนี่ยความไม่มั่นใจนี่แหละค่ะเป็นตัวสำคัญเลยที่ทำร้ายเศรษฐกิจนะคะแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยมาจากการบริโภคจงมั่นใจและจงช่วยกันบริโภค ค่ะนะคะแล้วเศรษฐกิจกลับคืนมาเงินก็จะกลับมาที่ผู้บริโภคนะคะแล้วก็ช่วยกัน สร้างภาพพจน์ที่ดีช่วยกันบอกไปเยอะๆนะคะอย่างที่ท่านประธานได้บอกไปว่าประเทศไทยดีประเทศไทยมั่นคงประเทศไทยเจริญเติบโต นะคะเราไม่ได้มีปัญหาภายใน ตรงนี้ค่ะที่อยากให้ผู้บริโภคช่วยกัน นะคะส่งเสริม นะคะ ไม่ใช่ว่า ใช้ของไทยอะไรไม่ใช่นะคะส่งเสริมเศรษฐกิจภายในทุกเรื่องที่เป็น business ในประเทศไทย นะคะแล้วก็เวลาที่มีการร่วมทุนมีอะไรเงี้ยเราก็เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะให้กับแขกผู้ร่วมลงทุนนักท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นการต่อยอด ช่วยกันบริโภค
ออกไปซื้อเลย
<laughs>